สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องหม่องนี่อีสานคือเก่าครับหม่องนี่อีสาน หนีการตัดอ้อยมาเลาะหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาถึงภูด้วยครับ ตอนนี้อยู่บ้านโป่งช้างครับตำบลเก่าย่าดีครับ อำเภอแก้งข้อเนาะพี่น้องน้อยกันนี่ครับที่ทางไปก็จะเป็นเขื่อนลำปะทาวแล้วพี่น้องเหลียวเห็นน้ำแล้ว แต่ว่าก่อนลงไปเขื่อนเนี่ยครับเหลียวเห็นสวนเพิ่นงามงามพี่น้องครับ ก็ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็สิถ่ายเป็นบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้รับชมเนาะครับเนาะ เพราะว่าเจ้าของเราเป็นอาจารย์เราบ่ค่อยว่างครับ แต่ว่าเราว่าให้เน้นชมบรรยากาศได้พี่น้อง นี่เป็นสวน ลุงศาสตร์นะครับแต่เราซื้อสวนนะพี่น้อง อยู่บ้านโป่งช้างนี่ครับ เข้ามานี่ก็จะเป็น สวนสะอาดตาครับมีผลไม้ หลากหลายชนิดครับแต่ว่าก็ อย่างละต้นสองต้นเพิ่นเน้นปลูกกินเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นเป็นคุณครูเป็นอาจารย์เนาะครับนี่ ช่างต้นนี่ก็จะเป็นหมากเขียบเป็น ดอกท้องอุไรครับ เป็นต้นสตอเป็นต้น ต้นนี้ก็เป็นต้นหมากมี่หรือขนุนเนี่ยพี่น้องครับนี่ ต้นหมากมี่ขนุน เป็นหมากม่วงหลากหลายสายพันธุ์ครับเป็น หมากพีลาหรือว่าต้นทับทิม แล้วนี่ก็เป็นต้นอะโวคาโดครับนี่ เพิ่นปลูกได้งามงามพี่น้องครับพวก แล้วของก็รดน้ำอย่างชุ่มชื่นเลย แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้แหละครับเราปลูกทุเรียนงามด้วยครับ นะเราบ่เป็นมืออาชีพแต่ว่า เพิ่นก็ปลูกทุเรียนได้งามเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นทุเรียนต้นงามๆของเราพี่น้อง นี่บรรดารอบรั้วแล้วนี่ก็จะเป็น ต้นท้องอุไรกับต้นน้อยนาหรือว่าต้นมะเขียบบ้านเฮานะครับ มาทั้งนี้ก็สิเป็นต้นเงาะ ต้นเงาะเราก็ปลูกหยังยังเบิดสุดต้นครับนี่ ต้นสตอสองต้นบักใหญ่เลย สิมีต้นลำไย ต้นลำไยนี่ครับนี่เป็นเงาะอีกต้นหนึ่งต้นบักใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นลองกองพะนะเราว่าพี่น้องนี่ต้นลองกองครับ เน้นชมบรรยากาศด้วยครับนี่เป็นสวนพักผ่อนของ ท่านอาจารย์แล้วครับนี่ นี่ครับคือต้นทุเรียนครับ ที่ผมอยากให้พี่น้องท่านผู้ชมผมได้เบิ่งครับนี่ต้น บักใหญ่เลยครับ เขาปลูกสามปีแล้วพี่น้องพร้อมกันเบิดผลไม้ทุกอย่างนี่เราเริ่มมา สามปี นี่ครับเบิ่งแล้วรดน้ำยางชุ่มเลย แล้วว่าเราปลูกแบบ ปลูกแบบมั่วๆไปเลยครับแต่ว่าของเราก็ยังคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าปลูกพร้อมกันก็มีต้นสูงแน่ต้น ต่ำแน่ แต่ว่าเรามันมีต้นเป็นหน่วยแล้วผมสิพาพี่น้องย่างไปชมอีกพี่น้องครับนี่ ครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของ บ้านพักอาจารย์เราเนาะครับเดี๋ยวผมสิพาย่างไปชมอีกครับนี่ นี่ครับนี่ก็เป็นมะม่วงอีกต้นหนึ่ง ที่เป็นดอกแล้วครับสวยครับนี่ นี่ก็จะเป็นต้นลำไย ต้นลำไยนะพี่น้อง แล้วปลูกเน้นกินเองครับนี่ก็เป็นอะโวคาโดครับนี่งามงามพี่น้อง อะโวคาโดนี่แล้วว่าปลูกง่าย ปลูกง่ายก็ทุเรียนหลายครับนี่เบิ่งเพิ่นก็สิยกโคกไปจังซี่ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นหมาก ต้นเอียงต้นมะกรูดมะนาวพี่น้อง นี่ครับนี่ก็เป็นต้นมังคุด เรากล่าวว่าเราปลูกเนี่ยกินเองเนี่ยพี่น้องครับนี่ก็อย่างละต้นสองต้น อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่ครับนี่ที่ผมไล่มาเนี่ยพี่น้องหลายหลายชนิดแล้วเด้ครับนี่ลิ้นจี่ก็มีแล้ว แต่ว่าลืมถามสายพันธุ์เราครับว่าพันธุ์เอียง นี่ก็จะเป็นลำไย ลำไยกับนี่ต้นขนุนพี่น้อง แล้วก็จะเป็นมะม่วง ทั้งพันธุ์ใหม่ทั้งพันธุ์พันธุ์โบราณ แต่ว่าสิพาไปชมว่าต้นไหลที่มันเป็นหน่วยแล้วเจ้าของแล้ววันเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ มาอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับนี่ ก็สิเป็นคล้ายๆกันนะครับมีต้นทุเรียนมีหมากม่วงมี ผลไม้ต่างๆนานานี่ครับนี่ก็เป็นหมากเงาะ นี่ครับนี่เบิ้งเอาพี่น้องนี่ เป็นทุเรียนล่ะครับเพราะว่าแถวนี้เพิ่นปลูกทุเรียนได้งามเนาะ แล้วก็จะมีหม่องนั่งพักผ่อนด้วยพี่น้องพูนครับพุ่น ต้นผลไม้นานาชนิดคือเก่าล่ะครับพุ่น เป็นทุเรียนเป็นมังคุด เป็นเงาะครับนี่ ที่เนี่ยเราปลูกทุเรียนได้หลายครับนี่เบิ้งพี่น้องเอ้ย ทั้งพูนก็จะเป็นนั่นเขื่อนลำปะทาวด้วยครับที่เหลียวเห็นไกลๆนี่ นี่ครับแล้วว่าปลูกสามปีคือกันได้ครับนี่ ปลูกสามปีแบบ บ่มีวิชาการเราก็เห็นเพื่อนปลูกกับปลูกนะมันเจ้าของแล้วว่าพี่น้อง นี่ครับหน่วยมันเห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ทุเรียนมันติดหน่วย มันติดลูกแล้ว เราปลูกแบบบ่มีหลักการเด้พี่น้องเราขึ้นจากปลูกแล้วก็ปลูกเพราะนั้นเราว่าเบิ่งงามบ่พี่น้องนี่ก็สามปีเด้ครับนี่ สามปีต้นนี้นี่สิใหญ่ครับเบิ่งพี่น้องโอ้ยความสูงนี่ ห้าเมตรหกเมตรแล้วครับนี่แถวนี้งามเบิดเลยพี่น้องนี่ แถวนี้อาจจะเป็นดินที่ดีกว่า อยู่ข้างบ้านเราเนาะพี่น้อง แถวแปลงนี้เราพ้นตัดหญ้าเลยพี่น้อง ก็จะได้บรรยากาศมีหญ้ามีคาปกคลุมแน่ เป็นการอนุรักษ์หน้าดินเนาะครับเบิ้งเอานี่ เป็นโน้นดินแห่ด้วยครับนี่เบิ้ง ดินแห่แท้ๆครับว่าแต่บ่ขาดน้ำเพิ่นก็ปลูกทุเรียนได้ กว่าครับเบื้องต้นนี่ดู ต้นนี้ก็งามครับ ว่าโอ้เป็นป่ากล้วยเป็น สวนผลไม้ครับ ทุเรียนถึงภูแลนค้านี่จากน้อยก็หลายแล้วเด้พี่น้อง อันที่ผมบ่ทันได้เห็นนี่ก็หลายเด้ครับ คนบอกไปอยู่แต่ว่าก็หาบ่ทันเห็นคือกัน ก็พาพี่น้องมาชมไปสวนใดพ่อก้อนก็ชมไปก้อนเนาะพี่น้อง แต่อยู่นี่ก็เป็นสิบกว่าต้นแล้วครับบุญ ปลูกสามปีคือกันนะพี่น้องเห็นว่าต้นนี้มัน บ่ใหญ่ต้นพุ่นใหญ่ ต้นพุ่นก็ใหญ่ ทั้งนี้ก็จะเป็นหมาก เป็นหมากอหย่างเนาะพี่น้องนี่หมากลำไยบ่ หมากลำไยครับหมากลำไย พุ่นก็จะเป็นทุเรียน หลายอย่างหลายแนวครับเป็นแนวออกสวนผลไม้ผสมผสานละ คลิปนี้ผมก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจก็ฟังพุ่นกับแม่นเบิดเลยพี่น้องมีแต่ทุเรียน ที่เป็นคนละเจ้าครับนี่ นี่ผมได้รับอนุญาตให้ถ่ายได้เจ้านี่เลยครับนี่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งกันฮอดแสนทัน ผิดเจ้าอีกบ่บุญนี่ก็ได้ครับ โอ้บอกครับเบิ่ง ทุเรียนมือใหม่ครับทุเรียนอาจารย์เราปลูกเองครับนี่ เพิ่นเห็น เทิงภูเพิ่นปลูกงามแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกได้งามอยู่ครับสม สมมือใหม่อยู่เลยครับนี่ก็ได้พวก อืม แต่ว่าของเราก็เริ่มติดดอก แต่ว่ามันบ่เป็นหน่วยว่ามันร่วงเบิดพี่น้อง เพิ่นต้อง เพิ่นแนะนำเราว่าให้ฉีดยงฉีดยาอีหยังจากอย่างแต่ว่า เราอยากบ่อยากฉีดครับเราอยากให้มันเป็นเองตามธรรมชาติ ก็ที่เห็นจังหน่วยนึงว่าหั่นล่ะครับนี่ นี่ทั้งนี้ก็เป็นหมากเขียบเป็นมังคุดเป็น ทุเรียนคือเก่าล่ะครับนี่เป็นต้นอีหยังก็ล่ะพี่น้องผมลืม นี่ครับเบิ่งสายน้ำเหรอ ทั้งนี้ก็จะเป็นฮกๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เอานี่เป็นคลิปเน้นชมบรรยากาศนะครับผุนต้นมะเงาะต้นนี้อย่างก็หลายหลาย มีเงาะมีปลากล้วยมีทุเรียน เนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศเรา ย่างมาอีกทั้งเก่า ให้มาเบิ่งหน่วยนี่อีกคือเก่าละพี่น้อง ผมเห็นหน่วยเดียวไหมพี่น้องครับนี่เบิ่ง มันเป็นหน่วยย้ำนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่มันอาจจะมื่นมื่นเนี่ยเด้อครับ ต้นนี้ก็งามก็มูละครับอุดมสมบูรณ์ก็มู มันเลยเป็นหน่วย ว่าครับสูงสูง เนี่ยครับต้นนี้ก็งามนี่ อุดมสมบูรณ์ก็มูเลยครับนี่ นี่ ว่าครับ บรรยากาศเมื่อนี้ก็เป็นอากาศเย็นๆนะพี่น้องถึงภูก็ได้ ผมออกบ้านสวยๆเนี่ยจักหน่อย ก็ยังเป็นเป็นเย็นๆไปทั้งหนาวหมดแล้วครับสำหรับผมนะ ว่าครับเบิ่งเอาบรรยากาศนะ บ้านโปร่งช้างนะครับนี่ สวนลุงศาสตร์แล้วติดป้ายมาผมเห็นครับ เขาเป็นอาจารย์เกษียณแล้วล่ะครับผู้บ้านพักเราก็สวยสวย ทรงโมเดิร์นโมเดิร์น นี่ครับเบิ่ง เป็นการชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเอาไป ประยุกต์เฮ็ดคือเพิ่นครับเฮ็ดสวนผลไม้ มีที่หน่อยไร่สองไร่ก็ปลูกได้หลายต้นพี่น้องครับนี่ เน้นปลูกกินเองเน้นแนวผสมผสานปลอดสารเคมีครับเฮ็ดเองกินเองนี่ปลอดภัย กับชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ หาคลิปนี้ก็ ถ่ายมาโดนแล้วครับอ้อมสวนเราเบิดแล้วพี่น้อง พูดนะครับเบื้องต้นทุเรียนเราดูเราปลูกไว้เต็มอยู่ สวนก็สวยครับบ้านพักเราก็สวยสวยพี่น้องคุณ บ้านพักตากอากาศเนาะพี่น้องรับลมน้ำอ่างเนาะ เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ